โรงเรียนเกาะพะงันศึกษา โรงเรียนสร้างคนดีมีปัญญา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 145 หมู่ 1 ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สุราษฎร์ธานี ชุมพร มีเนื้อที่ 35 ไร่ 3 งาน 78 ตารางวา เปิดทำการสอนในปีการศึกษา 2517 จัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย บริหารสถานศึกษาโดย ผู้อำนวยการโรงเรียน นายกนกศักดิ์ช่วยยิ้ม และ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพิมพ์ใจ วงศ์วรชาติ วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเกาะพะงันศึกษา จัดการศึกษามีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย อัตลักษณ์นักเรียน สัมมาคารวะดี มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์โรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้ คู่บริการชุมชน คติพจน์โรงเรียน สุดสูสัง ลภเต ปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว สีเขียวหมายถึง ความเจริญงอกงาม สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ คุณธรรม จริยธรรม
ตึกสูงใหญ่ดูสร้างสรรค์ที่มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี เรามีโรงเรียนคุณภาพ มีชุมชน ที่น่าอยู่ มีคุณครูเอาใจใส่เด็กได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเรา จะเดินหน้า เพื่อพัฒนา ไปพร้อมกัน ให้สัญญา ทุกอย่างก้าว จะไม่ทิ้งใคร ไว้ข้างหลัง สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียน
รายการแข่งขันหุ่นยนต์ ระดับนานาชาติ World Robot Games Online Edition 2021 ประเภท Drop It หน่วยงานที่มอบรางวัล World Robot Games และประเภท Garbage Collector Senior ได้รับรางวัล Performance Award ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการเข้าประกวดโครงการ คันลากหมึกวายอัจฉริยะ ระดับนานาชาติ ในงาน World Innovative Science Project Olympiad WIPO จัดโดยประเทศอินโดนีเซีย Scientific Society ผลงานที่ประสบความสำเร็จของโรงเรียน รางวัลระดับชาติ ได้รับรางวัลโครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในโรงเรียน
หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกันพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน